ใครอยู่เชียงรายนะคะเรามีร้านมาแนะนำค่ะ เป็นร้านอาหารเล็กๆ แถวหนองบัวนะคะ ซึ่งราคาน่ารักมากเริ่มต้นที่ 35 บาทเอง ไหนมีใครเคยมาร้านนี้ไหมคะข้าวซอยหนองบัว ร้านเปิดมา 23 ปีแล้วค่ะ ที่ร้านจะมีทั้งข้าวซอยข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบหมูแดง ร้านนี้เป็นร้านอาหารธงฟ้าอร่อยคุณภาพดีสะอาดประหยัด มาเริ่มกันที่ข้าวมันไก่ก่อนเลยค่ะ จานนี้ 35 บาท ราดน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน ไก่คือชิ้นใหญ่ชิ้นหนาเลยค่ะ แล้วได้ข้าวเยอะมาก บอกเลยว่าจานเดียวอิ่มคุ้มแน่นอน แล้วมาต่อกันด้วยเมนูข้าวซอยค่ะ ที่ร้านจะมีทั้งข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อแล้วก็ข้าวซอยหมูกรอบ บอกเลยว่าใครมาร้านนี้ต้องมาลองกินข้าวซอยเลยค่ะ ยืนดูพี่เขาทำคือน่ากินมาก วันนี้ของเรานะคะสั่งมาเป็นข้าวซอยไก่แล้วก็ข้าวซอยหมูกรอบค่ะ และที่ชอบคือร้านนี้เขาเป็นผักดองแบบบุฟเฟ่ต์ทุกคนดูผักดองเขาสะอาดแล้วน่ากินมากเลยค่ะทำสดใหม่วันต่อวันเลย มาเริ่มกันที่ข้าวซอยหมูกรอบเลยค่ะ น่ากินมาก หมูกรอบเขาให้มาแบบชิ้นใหญ่เลยค่ะ บอกเลยว่ามาร้านนี้สั่งธรรมดาก็คืออิ่มเลยค่ะ แล้วร้านนี้นะคะ เราสังเกตหลายโต๊ะเลยใครมาก็ต้องมาลองกินข้าวซอยค่ะ แล้วมาต่อกันที่ข้าวซอยไก่นะคะ รสชาติข้าวซอยจะมีความนัวนัวๆกลมกล่อมค่ะ ไก่ก็จะให้แบบเป็นชิ้นแบบนี้เลย แล้วมาต่อกันด้วยข้าวขาหมูน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก ไหนมีใครชอบกินหนังหมูเหมือนกันบ้างคะ ข้าวขาหมูเขามีไข่มาให้ด้วยค่ะ ที่พี่เขากำลังทำอยู่นะคะ เป็นข้าวหมูกรอบหมูแดง ขอพี่เขาราดน้ำแบบฉ่ำๆเลยค่ะ นี่ทุกคนน่ากินไหมเขาเป็นน้ำราดที่แบบไม่เหมือนร้านอื่นเลยนะคะ ใครชอบน้ำราดแบบเยอะๆนะคะ สามารถบอกพี่เขาได้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารธงฟ้า เป็นหนึ่งในโครงการของกรมการค้าภายใน ร้านเปิด 7 โมงถึง 4 โมงเย็นทุกวัน พิกัดร้านนะคะ มาจากแยกศรีทรายมูลตรงมาถึงแยกนี้นะคะ ให้เลี้ยวซ้ายไปทางหนองบัว ขับไปเรื่อยๆค่ะ ร้านจะอยู่ขวามือ อยู่ติดกับร้านน้ำเงี้ยวลุงหมาเลยค่ะ ตรงข้ามกับร้านAdviceเลย ถ้าคิดถึงร้านอาหารราคาประหยัด ให้คิดถึงร้านอาหารธงฟ้า ร้านของคนฉลาดเลือก ใครอยู่เชียงรายแวะมาชิมกันได้นะคะ